ผมนายสันติ บุญรอด นายอำเภอเคียนซา จิตอาสา 904 รุ่นที่ 2/61 รหัส 2A218 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเคียนซา วันนี้ได้นำจิตอาสาในพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จ จัดกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ในพื้นที่บ้านพรุหวายน้ำ หมู่ 13 ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ครับได้เชิญชวนจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันปลูกต้นไม้ ผลไม้ริมถนนสายเคียนซาบ้านเสด็จนะครับ ในเขตพื้นที่หมู่ 13 ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา โดยได้ปลูกต้นมะม่วง แล้วก็ปลูกต้นกล้วยริมถนน เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิจจา ขุนพัฒนาผล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 บ้านทับแปด ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ก็ได้จัดทำโครงการขึ้นมา ก็ในโครงการที่ชื่อว่า ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ด้วยเจตนารมณ์ที่ว่าเราปลูกพืชที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ทำให้ผู้คนในชุมชนได้รู้จักวิถีของการแลกเปลี่ยน ก็โดยการปลูกพันธุ์ไม้หลายชนิดที่เป็นพืชกินได้ แล้วก็เป็นยารักษาโรคไปในตัวครับ ก็ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากอำเภอ พัฒนาชุมชนอำเภอเคียนซา อำเภอเคียนซา แล้วก็สาธารณสุขอำเภอนะครับ รวมด้วยพี่น้องประชาชนจิตอาสาของหมู่ 13 แล้วก็ของตำบลบ้านเสด็จมากมายที่ได้ร่วมมือกันปลูกต้นไม้ในวันนี้นะครับ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณไปยังแขวงการทาง 3 เขต 3 ให้ความอนุเคราะห์ในการปรับปรุงพื้นที่นะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปก็จะปลูกให้เยอะขึ้นกว่านี้ เพื่อที่จะให้ชุมชนได้มีวิถีการกินที่พอเพียงครับผม ขอบคุณมากครับ งานนี้มีผลผู้คนรักกัน เย้